ทีพลัง
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะถึงแล้วนะคะ
ทางวัดแจ้งของเราก็ได้บวชให้
บ้านนาดีสกลนคร
สามสิบแปดรูปนะครับ
มาดูบรรยากาศกันค่ะ
ในพระอาจารย์แถวหรือพระอธิการจักราวุธชยาพินันโท
บอสใหญ่ของเรากำลังกินข้าววัดนะคะ
เป็นพระหนุ่มเป็นเจ้าวาดไฟแรงนะครับมีญาติธรรมเยอะนะครับทั่วประเทศ
แซ่บบ่ค่ะข้าววัด แซ่บบ่ข้าววัดอะ
ทั้งประเทศนอกก็มีนะครับต่างจังหวัดก็เยอะยี่สิบจังหวัดทั้งกรุงเทพมหานครมี
ร้านค้าของเรา
สายญาติธรรมทั้งอยู่ในจังหวัดสกลนครท่านมีพิธีบวงสรวงอะไรท่านจะได้รับกิจนิมนต์ไปทำพิธีเป็นส่วนมากนะครับ
เวทีกำลังตั้งนะคะ
ที่วัดเรานี่ก็ยิ่งใหญ่นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ในวัดแจ้งแสงอรุณบนบานศาลกล่าวต่างๆที่อยากจะมาร่วมบนบาน
น่าจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว สวยงาม
ขอ ลูกได้ขอบนบานหลวงปู่ศรีสุโธแล้วก็ขอให้ลูกให้หลานเนี่ยไปสู่เข้ารับราชการหรือมีงานทำเป็นหน้าเป็นตานี่ก็สามารถมาบนบานศาลกล่าวกับหลวงปู่
สวยงาม
หลวงปู่นะครับหลวงพ่อพ่อปู่ศรีสุโธนาคราชเสด็จแม่ย่าศรีปทุมมาเทวีเราได้นะครับ
สถานที่วันนี้ก็ดีอีกเช่นกันนะคะ
มาบนบานศาลกล่าวที่จะ เข้ารับราชการก็ดีเข้าทำงานก็ดี
สะอาด พื้นปูนนะ
ลูกหลานที่จบปตรีมาแล้วอยากจะมาบนบานศาลกล่าวก็ดังไปทั่วจังหวัดสกลนครนะครับอันนี้ก็ต้องขอกราบให้ เรียนให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับญาติธรรมที่เดินทางมาจากต่างอำเภอ
อ้าววันนี้เราเคยมานี่ เอาเคยเคยมารับงานนะ
ต่างตำบลต่างจังหวัดนะครับ
อืม
ในภาคอีสานของเรารับรู้รับทราบกันทั่วนะครับยี่สิบจังหวัดนะครับ
นี่รูปปั้นเยอะๆเนี่ย เคยมารับงาน
สามหมื่นกว่าอำเภอนะครับ อันนี้ก็มานะครับ สามหมื่นกว่าตำบลนะครับในภาคอีสานของเรานี่ครับไม่ว่า ทางจังหวัดหนองคายเมื่อวานนี้ก็เหมารถมานะครับทางอำเภอโพตาก อำเภอโพตากอำเภอสาไครนะครับอำเภอสังคมออกมาร่วมอนุโมทนาบุญสาธุ
นี่พระเอกคิดนะคะพระเอกคิด
อันนี้ลงทานใช่ไหมครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นะครับ ยานพาหนะนะครับยานพาหนะบสสามเจ็ดศูนย์สองสกลนคร อ๋อรถคันนี้เหรอ ยานพาหนะนะกบสสามเจ็ดศูนย์สองสกลนครขอความกรุณา
มีรถของเรานะคะมีสิบเจ็ดคัน ยี่สิบคันกับรถตู้รถตู้อีกสามคัน
ยานพาหนะของท่านนะครับหมายเลขที่ผมได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะขอให้ขยับรถด้วยนะครับเวลานี้จะมียานพาหนะนะครับที่จะออกก็ออกไม่ได้นะครับบ
สภาพยังดูใหม่อยู่นะคะ
สสามเจ็ดศูนย์สองสกล นะครับสกลนครขอความกรุณาขับ เคลื่อนรถของท่าน เพราะว่าจะมียานพาหนะอีกหนึ่งคันออกไม่ได้นะครับต้องขอกราบขอบคุณที่อยากจะให้ความในการประชาสัมพันธ์ก็
อันนี้สดๆนะคะไม่ได้เอาของเก่ามาลงนะ นี่
มาทำได้นะครับ
สดๆทุกงานนะคะ
ตรงนั้นตรงนี้ ก็ ขอบอกนะครับอันนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของคำผุนร่วมมิตรทุกๆเพจด้วยนะคะ
เป็นยานพาหนะด้วยนะครับ ด้วยพระสงฆ์ด้วยมาที่ผมได้ กล่าวมานะครับ
รวมถึง YouTube ของคุณแม่จามรีด้วยนะ
สำหรับวันนี้ก็สิ้นลงว อาทิตย์ของพี่น้องนะครับ เดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับขึ้นสี่ครับเดือนสี่